สวัสดีค่ะคุณพวกเธอ อยู่กับดิฉันอีกแล้วนะคะ โอ้ยเนี่ย เสื้อผ้าร้านนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะฉันอยากได้อะนะแต่ตอนนี้ฉันไม่ค่อยมีตังค์จะซื้อเลยเนี่ย โอ้ยหาเด็กไปขาย เป็นแม่เราก็หาเด็กขายไปได้สุดท้ายก็ต้องมายืนขายเองตามเคยเนี่ยเบื่อเหลือเกิน อ้าย จะมีใครสนใจซื้อฉันบ้างไหมคะเนี่ยฮะพวกเธอ เศร้าจังเลย อุ๊ย มีคนเดินมา คุ้นๆจังเลยอ้าวเบียร์
เจ๊เบียร์มีงาน สนใจไหม
งานอะไรคะเบียร์
เป็นภารกิจนะออกไปหาเงินกัน
ก็ดีเหมือนกันนะเพราะตอนนี้ฉันกำลังแย่อยู่เรื่องเงินน่ะ
ไปทำงานกันดีกว่า
โอเคค่ะไปยังไงคะมอเตอร์ไซค์เหรอคะ
<laughs> มอไซค์ครับ ที่นี่แหละมั้งครับเบียร์ไม่เคยมาเหมือนกันนะ
อืม วิตายแล้วเธอมีอยู่เป็นกลุ่มเลยอะ
เอ้ยต้องทำอะไรเนี่ย
มันจะยิงเราเบียร์มันจะยิงเรา
<laughs> อ๋อให้ สตีลโคก
เราต้องสู้กับมันค่ะ เบียร์คะเราไปหลบตรงมุมนี้ดีกว่าค่ะเบียร์
ครับ
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เลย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 
ป่ะป่ะ ทิ้งหมวกกันน็อก
อ้ายลื่นค่ะ อุ้ย
เดี๋ยวเจ๊หลบมุมนี้ไปหลบข้างหน้า
ได้ค่ะ แล้วเราต้องเก็บพวกมันให้หมดเลยใช่ไหมคะเบียร์
เก็บหมดเลยฮะ
เดี๋ยวฉันเอา sniper เล็งมันก่อน อุ้ยนี่มันปืนกล มันจะรู้ตัวไหมนะ
เมื่อกี้ขับรถมาจอดหน้ามันยังไม่เคยรู้ตัวเลยนะเนี่ยลองยิงมันก่อนก็ได้
มันโง่ใช่ไหมคะ
<laughs> เหมือนโง่
โอ้ยมันรู้ตัวแล้วค่ะเบียร์มันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้วโอ้ยอุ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 ้ย
เอ้ย เอ้ย
อุ้ย ใครยิงโกใครยิงโก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวไหนยิงโก นี่แน่นี่แน่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขำอะไรเบียร์ เห็นจะเป็นตัวตลกหรือยะ นี่แน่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  อ๋อเราต้องไปเก็บไอ้สีเขียวๆเธอเราต้องฆ่าโจรให้หมดก่อน
ให้หมดก่อนนะ
ใช่สีเขียวมันอยู่ข้างในไง
เดี๋ยวเบียร์ยิงเดี๋ยวยิง cover เจให้แล้วเจวิ่งไปเก็บได้ไหม
วายเราต้องฆ่ามันก่อนสิเบียร์ทำไมเอาชีวิตฉันไปเสี่ยงอย่างนี้แล้วเอาฉันมาเป็นเหยื่อล่อ
เดี๋ยวเบียร์ยิง cover เจให้
เบียร์เอาฉันมาเป็นเหยื่อล่อใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยมันไม่ออกมาเห็นไหม
โอเคอ่ะเดี๋ยวฉันวิ่งล่อมัน
เนี่ยถ้าไม่มีใครวิ่งไปมันจะไม่ออก
ออกมาสิออกมาสิออกมาสิ ไหนละเบียร์ออกมา
เออวิ่งไปเลยวิ่งไป
นี่แหละนี่แหละอุ้ยตายแล้วตายแล้วมีระเบิดไหมคะมีระเบิดไหมคะอุ้ยพลังฉันจะหมดพลังฉันจะหมดแกเดี๋ยวจะเติมพลังก่อนอุ้ย
โอ้ย โอ้ย
ฉันต้องกินขนม
เอ้ย
อุ้ยขนมอยู่ไหนอะ snack เบียร์ระวังตัวนะคะ
ครับผม
หมดหรือยังอะ
เหลือตัวนึงเนี่ยเจวิ่งไปล่อมันดิ
อ๋อนี่ไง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 
เจวิ่งไปล่อมันดิ
ออกมาล่อแล้วค่ะ มันหลบอยู่หลังรถนะเบียร์ นี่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  เรียบร้อยค่ะ อายอาย ไหนเก็บอะไรเก็บโคเคนเนี่ยเหรอเก็บโค้กนี่ใช่ไหม
ใช่เก็บโค
โอเคเก็บได้แล้วโอเคปะ อายอาย ขึ้นมาใส่เลยค่ะ ผัวค่ะ เป็นผัวตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เฮ้ยเบียร์มันมีสีแดงมาในแผนที่อีกอ่ะเบียร์มันมาเป็นคันรถเลยเบียร์
เอ้ยต้องยิงมันเจ๊ต้องยิงมัน
หนีค่ะหนี มึงอย่าตามกู โอ้ยโอ้ยมันยิงฉันมันยิงฉัน
ตายตาย
มันตามมาไหมอ่ะ อ๋อ ชวนฉันมาทำอะไรก็ไม่รู้นะไม่ใช่นิสัยผู้หญิงอย่างฉันเลยนะ
เหรอครับ
ค่ะ อ๋อขอซบหลังหน่อยค่ะ
เจ๊เป็นผู้หญิงแบบไหนเรียบร้อย
เป็นผู้หญิงเรียบร้อยค่ะ
<laughs>
อุ๊ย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  ถึงแล้วค่ะคุณพวกเธอ อายอาย อ๋อแล้วก็มาที่จุดที่นี่ใช่ไหม checkpoint ฉันเอายามาส่งแล้ว
ทำไม ทำไมพกหน้าตาแปลกๆ
<laughs> ก็นั่นน่ะสิคะฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะคะพวกเธอ
<laughs>
เฮ้ยผ่าน แหมเบียร์ งานที่เธอให้ฉันทำน่ะ
ครับ
รายได้ก็โอเคอยู่นะ
ใช้ได้เลยใช่ไหมครับมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ
ไม่ยากอุ้ยตายแล้วฉันทำถังขยะเขาล้มน่ะ อาย มอไซค์เธอจอดอยู่ฝั่งนู้นนะเบียร์
มอไซค์จริงๆแล้วมอไซค์นั้นเป็นของเจ๊เหรอ
อ่ะจริงเหรอของฉันเองเหรอ
อ่า
โอ้ยโทษทีมึนน่ะช่วงเนี้ย เสพกัญชามากไปหน่อย
<laughs> เดี๋ยวนี้ทำตัวไม่ดีนะ
จริงเหรอขอโทษนะที่เป็นคนไม่ดีนะ
เออ ไม่เป็นไรชอบคนไม่ดี
อุ๊ย ตายแล้วค่ะคุณพวกเธอพูดอะไรก็ไม่รู้อะมาเบียร์อยากฉันขับเองรอบนี้เธอซ้อนนะ
ได้ครับ
มาเลยค่ะคุณพวกเธอฉันพาผู้ชายไปซิ่งค่ะ อ้อยอ้อย เก๋ๆค่ะตัดหน้ารถไฟค่ะ เบียร์ ฉันว่าจะเห็นอะไรแวบๆในนั้นนะ
ครับ อะไรครับ
เนี่ยในนั้นน่ะมันเหมือนมันมีอะไรแวบๆน่ะ ว้ายมีคนมา สงสัยจะเป็นพวกโจรน่ะเบียร์เบียร์มันมาแล้ว
ฆ่ามันเจ๊
อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมมีแต่คน
โอ้ยจะตายแล้ว
สงสัยมันแค้นจากที่เราขโมยโค้กเมื่อกี้นี้แน่เลยอ่ะ ฉันยิงกำแพงทำไมคะคุณ
กัน
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ทำแผลก่อนทำแผลก่อน
โอ้ยตายแล้ว
กลับมาแล้วค่ะ นี่พวกมึงอย่าหวังว่าพวกมึงจะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนะ โอ้ยมันเกิดใหม่อ่ะโอ้ย โอ้ยตายอีกแล้ว <laughs> ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวพวกมึงต้องเจอบาซูก้ากูเดี๋ยวก่อน นี่มึงอย่าหวังว่าจะมาเก่งแถวนี้
ทำไมมันโหดจัง
อย่าหวังว่าจะมาอวดเก่งแถวนี้ หมดไหมคะ มันจะเหลืออีกตัวนึงเลย นี่เรียบร้อยค่ะคุณพวกเธอ
โอ้ย เดี๋ยวว่าเจ๊จะยิงเบียร์
ฉันไม่ยิงเบียร์หรอก อาย ทีนี้คงไม่มีใครตามมาล้างแค้นพวกเราอีกแล้วนะคะเบียร์
คงไม่มีแล้วครับ
อาย
เจ๊
ค่ะ
ไปดูวิวบนภูเขากันดีกว่า
นึกไงชวนฉันเนี่ยอ่ะไปก็ไป วันนี้จะดูซึมๆนะเบียร์เธอเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ก็ ไม่มีอะไรครับ
อืม ค่ะ
รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนิดหน่อย
จริงเหรอป้าเดี๋ยวเจ๊ไปอยู่บนภูเขาเป็นเพื่อน ไปที่ที่สบายใจแล้วกันนะที่ชอบที่ชอบค่ะ
ขอบคุณนะ <laughs> ไปที่สบายใจ
ขับดีๆสิคะไต่ฟุตบาทก็ไม่ดีนะคะตัวเอง
<laughs> พยายามอยู่
มีแต่คนรวยนะที่เนี่ย
แต่พูดถึงเจ๊ก็แต่งตัวดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
จริงเหรอสวยใช่ปะ
เออแบบดูสวยขึ้น
อืมฉันมันคนสวยอยู่แล้วล่ะค่ะคุณพวกเธอ
ดูไม่เหมือนดูไม่เหมือนเป็นกะหรี่แล้วอะ
อืมก็ช่วงนี้ฉันเลื่อนขั้นมาเป็นแม่เล้าแล้ว
เป็นแม่เรา
ค่ะ แต่ก็ยัง
มาม่าสั่งเนี่ย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็มีเด็กเยอะเลยดิครับ
มีเด็กในสังกัดเยอะทำไมล่ะคะ
<laughs>
นี่อย่าคิดจะซื้อนะฉันไม่ขายให้เธอหรอกเธอนะต้องกินฉันคนเดียว อี ขำอะไรคะเดี๋ยวเธอ นี่ไงภูเขาตั้งเยอะนะเบียร์เบียร์เบียร์อยากดูบรรยากาศลูกไหนเบียร์ก็เลือกขึ้นไปลูกนั้นได้เลยค่ะคุณ
ไม่ อ๋ออยากได้ตรงไหนก็ไปเลยใช่ไหม
ใช่อยากได้ลูกไหนก็เลือกได้เลยนะเนี่ยนี่ก็ดอกไม้เนี่ย
เดี๋ยวดูกันนะ
กลิ่นลาเวนเดอร์โชยมาเลยนะขนาดแค่ขับผ่านนะเนี่ย ฉันคงต้องลงไปดูหน่อยแหละค่ะคุณพวกเธอ
อยากเอาหมวกออกอะทำไง
อยู่นิ่งๆอยู่เดี๋ยวมันจะออกเอง
อ๋อ
ลาเวนเดอร์เนี่ย เอเบีย เธอมีพฤติกรรมแปลกๆอ่ะเธอมีอะไรจะบอกฉันหรือเปล่าอ่ะ
ก็ จริงๆแล้ว พรุ่งนี้เช้าเมียต้องเดินทางไปเกาหลีแล้วครับ
ไปเกาหลีเหรอไปทำอะไร
คือเบียร์มีงานที่จะต้องไปทำนะฮะแล้วอาจจะ อีกนานเลยกว่าจะได้กลับมา
เอ้าเหรอ พรุ่งนี้บินกี่โมงล่ะ
อาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยก็ได้
วิจริงเหรอ ทำไงดีล่ะคะคุณพวกเธอผู้ชายจะไปเกาหลีแล้วนะ ฉันต้องรั้งเขาไว้ ไม่ไปไม่ได้เหรอเบียร์เธอต้องไปจริงๆเหรอ
<laughs> ใช่เบียร์ต้องไปจริงๆก็เป็นพรุ่งนี้เช้าครับ6
อืม
โมงเช้านะ
6 โมงเช้าเหรอ อืม
ใช่
งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งที่สนามบินก็ได้
เจ๊ต้องมานะ
ค่ะฉันสัญญาว่าฉันต้องไปส่งที่สนามบินอยู่แล้วค่ะคืน ก็ไปกลับบ้านไปเก็บกระเป๋าพักผ่อนกัน อ้ายอ้าย เบียร์คะ
ครับ
ฉันขออะไรอย่างหนึ่งสิ
ว่าไงฮะ
เด็ดดอกไม้ให้ฉันดอกหนึ่งสิ
เด็ดดอกไม้ เด็ด
เด็ด
เด็ดดอก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเด็ดดอกไม้ค่ะไม่ใช่ชกฉันนะคะคุณเบียร์ขาอย่าค่ะเบียร์อย่าทำร้ายฉันนี่มันไล่ดอกไม้เบียร์
เด็ดดอกไม้
เบียร์ขาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ดูน่ารักนะที่ดูน่ารัก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผู้ชายผู้ชายโอ๊ยคอ ผู้ชาย
ดูน่ารัก
น่ารักจริงๆค่ะ นี่ กลั่นแกล้งรังแกฉันน่ะ
ได้ตังค์ด้วย ได้ตังค์เจ๊ด้วย
จริงนะคะ ผู้ชายใจร้ายนะคะคุณพวกเธอ ไปเบียร์เดี๋ยวฉันไปส่ง
แล้ว
อะไรนะ
รถหาไม่เจออะหายไปแล้ว
รถมันอยู่ฝั่งโน้นค่ะต้องวิ่งขึ้นไป ไม่ต้องเด็ดแล้วนะคะดอกไม้นะฉันไม่อยากดมแล้วฉันเด็ดเองก็ได้ อารมณ์เสียค่ะ
ให้เมียเด็ดให้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ มาเบียร์เดี๋ยวเจ๊พาไปส่ง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไปส่งเธอที่สนามบินละกันเนาะบ้านเธออยู่ไหนเนี่ย
โอเคครับ
เดี๋ยวฉันไปส่งเธอที่บ้านก่อนนะ
บ้านเมียอาจจะมาให้
รู้สึกใจหายเหมือนกันนะเนี่ยที่เธอต้องไปเกาหลีนะ
นี่ก็ไม่อยากไปเลยอะ
ไอ้
ตาย
อ้าว
เบียร์จะตาย
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะอ้าวตายเหรอ อ๋อกระเด็นไปนู่น
ยังยัง
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
ตัวแดงเลย
<laughs> อาย เมื่อกี้คุยถึงไหนแล้วนะฉันบอกว่าฉันใจหายเหมือนกันนะที่เบียร์ต้องไปเกาหลีนะ ยังไงก็อย่าลืม ส่งไลน์ส่ง Facebook มาทักทายกันบ้างโอ๊ย ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ความรักไม่ทำให้รู้สึกเจ็บค่ะ
เออเลือดดูเลย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะคุณพวกเธอ อีรถพวกนี้มันขับกันไม่ดีเธอ
ใช่เจ๊ขับดีคนเดียวเลยรถพวกนี้ขับไม่ดี
ใช่ฉันขับรถดีอยู่คนเดียวถูกต้องค่ะ ลัดไปเลยแล้วกันนะเหินฟ้า อุ้ยอีกแล้ว
เจ๊เดี๋ยวมันจะถึงไหม
เฮ้ย เฮ้ยปกติฉันไม่ได้ขับรถแย่ขนาดนี้นะอุ้ยแต่ละอุ้ย รถชนอีกแล้ว เป็นอะไรกันรถชนมากเลยกันเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวเบียร์ผลักเจ๊ออกไปเจ๊รถชน
เบียร์ อย่าค่ะมันเบรกทันพอดีค่ะ เบียร์เราว่าเราไปคันนี้กันเถอะ ลงไป ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเบียร์ขึ้นมา
ทำไมเบียร์ค้างอะ
เบียร์ค้าง
เบียร์ค้างอ๋อ
โอเคเบียร์ขึ้นมาแล้วค่ะ
ป่ะป่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปส่งเธอที่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะนอนพักผ่อนและพรุ่งนี้ฉันจะตื่นแต่เช้าไปส่งเธอที่สนามบินนะคะคุณพวกเธอ โอ๊ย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  มันขับรถกันไม่ดี ไปอยู่เกาหลีทำตัวดีๆนะ
เจ๊
ขา
เจ๊มีใบขับขี่ป่ะเนี่ย
<laughs> มีสิคะแหมไม่งั้นฉันจะกล้าขับรถเหรอ
ซื้อมาป่ะครับ
ปากเสียน่ะ ไม่ได้ซื้อฉันสอบใบขับขี่ผ่านจริงๆสอบต้องสองรอบแน่
เออ
ยังไงก็ถึงบ้านแบบปลอดภัยไม่ต้องห่วงหรอก
จอดทำไรอะ
นี่ไงถึงบ้านเบียร์แล้วนี่ใช่ป่ะ
นี่เบียร์ค้างเลยไม่เห็นเจ๊จอดอยู่อ่ะ
ฮัลโหล แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็คงไอ้เนี่ย
อ๋อถึงแล้วโอเค
โอเคค่ะเบียร์ เบียร์ค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ไว้ช่วงนี้เจอกันนะครับ
ตอนที่เขาเดินจากไป ฉันรู้สึกใจหายยังไงก็ไม่รู้สิ พวกเธอใครโทรมาฉันอยู่กับผู้ชายชอบโทรมากันจริงเลย นี่พวกเธอ กลับบ้านคนเดียวเหงาๆยังไงก็ไม่รู้นะอ้ายอุ้ยอ้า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 ย เดินดีกว่าค่ะคุณ ฉันก็ไม่ได้รักเธอนะแต่ทำไมฉันถึงร้องไห้ล่ะคะคุณ ขณะนี้เวลา5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้ว ฉันก็ยังนอนไม่หลับเพราะฉันอดคิดเรื่องน้องเบียร์ไม่ได้ เศร้าจังเลยค่ะคุณพวกเธอ ทีวีก็ฉายอะไรก็ไม่รู้น่ะ ฉันไปนอนดีกว่าค่ะ อายอาย ไม่คิดมากไม่คิดมากอายเห็นกางเกงในฉันด้วยแหละค่ะคุณพวกเธอไม่คิดมากไม่คิดมากแล้วนอนหลับดีกว่าค่ะคุณ เฮ้ วิตายละ กี่โมงแล้วคะเนี่ย เห็นกางเกงในฉันอีกแล้วนะคะคุณ อ่ะตายแล้วตี 5กว่าแล้วชิบหายแล้วโอ๊ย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 ไปส่งเบียร์ไม่ทันโอ๊ย ลงจอดรถอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาคันไหนไปดีล่ะพอดีรวยอ่ะมีหลายคันน่ะเอาคันนี้ไปละกัน จะได้ดูมีภูมิฐานหน่อยค่ะคุณพวกเธออ๋อ เดี๋ยว mark แผนที่ก่อนนะคะ สนามบินสนามบินจะต้องรีบไปสนามบินค่ะ โอเคค่ะซิ่งละค่ะพวกเธอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อย่าอะไรนะหลบไปหลบไปโอ๊ยตายแล้วฉันไม่ได้ตั้งใจชนเธอ โอ๊ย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  โอ๊ยตายแล้วค่ะคุณพวกเธอแล้วชนอีกแล้วค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ขอโทษค่ะแต่ฉันต้องรีบไปสนามบินนะคะ โอ๊ย อายวายวายวายจะไม่ทันแล้วค่ะ น้องเบียร์บอกเครื่องออกเครื่องจะออกแล้วค่ะโอ๊ยตายแล้วโอ๊ย ซิ่งสุดพลังค่ะซิ่งสุดพลังค่ะ โอ๊ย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  โอ๊ยทำไมสตาร์ทไม่ติดล่ะคะเนี่ยแย่แล้วค่ะโอ๊ยทำยังไงดี โอ๊ย อาย สงสัยฉันจะไปส่งเบียร์ไม่ทันแล้วอ่ะ เศร้าจังเลยค่ะคุณพวกเธอ อายอาย อุ้ยใครขับมอไซค์มา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แล้วมันเจ๊ชาคริตนี่นะอุ๊ย
นางยาย่าอุ้ยสวรรค์มาโปรดแก
เจ๊
พา
มาทำอะไรแถวนี้เนี่ยคะเนี่ย
ฉันไปส่งสนามบินด่วนเลยเดี๋ยวค่อยถามเร็วๆผู้ชายจะบินไปเกาหลีแล้วจะไปส่งเขาถึงจะไปไม่ทันแล้วเครื่องจะออก
อ่ะ อ่ะผู้ชายไหนคะ
ผู้ชายน่ะหล่อนไม่ต้องถามมากนะอียาย่ารีบขับไปเลยเร็ว
ผู้ชายไหนอ่ะ <laughs> ค่ะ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 เข้าใจแล้วค่ะเจ๊ปะ
ๆเร็วๆเลยค่ะคุณ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เกาะแน่นๆนะเจ๊
ค่ะเกาะละค่ะ
เกาะแน่นๆนะคะ
เกาะละค่ะเกาะละค่ะ อีนี่ระวังนะคะระวังนะคะ
ไว้อุ้ย อุ๊ย
จะถึงช้ากว่าเดิมไหมคะคุณเนี่ยหอย ซิ่งเลยค่ะซิ่งเลยค่ะซิ่งเลยค่ะ หล่อนไปทางไหนนะ
สนามบินเนี่ยเจ๊อุ้ย
โอเคค่ะ
ฉันรู้ทางน่ะ
แล้วเธอมาทำอะไรแต่เช้าเนี่ย
แล้วทำไมเจ๊ต้องไปส่ง
ฉันนึกว่าเธอยังไม่ตื่นนะ
หนูก็เลยจะเอาไปซื้อปลาท่องโกะอะค่ะ
<laughs> กูว่าแล้วเราต้องไปซื้อปาท่องโก๋ตอนเช้า
โอ๊ยก็มันหิวนี่ค่ะเจ๊อุ๊ย แล้วเจ๊ รีบตื่นมาส่งผู้ชายแต่เช้าเนี่ยไม่ค่อยเลยนะคะ
โอ้ยเขานัดฉัน6 โมงนะฉันจะสายอยู่แล้วเนี่ยผ่าไฟแดงไปเลยค่ะไม่ต้องสนใจแล้วเรื่องผู้ชายสำคัญกว่าค่ะคุณพวกเธอ
ไว้ไฟแดงอ่ะ ฝ่าเลยแล้วกัน เจ๊ตอนนี้มันจะ6 โมงแล้วนะคะ
โอ้ยต้องให้ทันค่ะ
ขอให้เครื่องดีเลยนะคะอุ๊ย
ขอให้เครื่องดีเลยได้สาธุขอให้เครื่องดีเลยค่ะคุณ
เข้าใจแล้วค่ะ
<laughs> อย่าย่า
<laughs> ซิ่งละค่ะ
เร็วกว่านี้อีกไม่ได้ยังไงล่ะฮะ
อุ๊ย นี่เร็วสุดแล้วนะคะ โอ้ย เสียตัวหนัก
อ้าวมาว่าฉันอีกอย่ามาโทษฉันนะคะ
<laughs> โอ้ย จะทันไหมคะเนี่ยอุ๊ย
อีกระเทยเร็วสิ
รู้แล้วค่ะซิ่งอยู่ค่ะ ไว้อุ๊ย
ว้ายระวังระวังโอ้ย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 เกือบไปแล้วค่ะคุณ
อุ๊ย
เกือบไปแล้วนะคะคุณพวกเธออ๋อ
เดี๋ยวข้ามสะพานนี้ไปหน่อยก็คงถึงแล้วล่ะค่ะ
ซิ่งไปเลยค่ะคุณเพื่อนซิ่งไปเลยค่ะ
นี่มันยังแต่เช้าอยู่เลยนะคะ
แผ่นหลังฉันมีเม็ดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยน่ะฉันดูตรงเนี้ยฉันเห็นแผ่นหลังฉันน่ะ
ก็ไฟเจ๊ไม่ใช่หรอ
เออเม็ดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
เร็วค่ะ
อ๋อ
รีบไปส่งผู้ชายแล้วก็ไปรับงานกับชาลีเถอะค่ะนางฟ้าชาลีน่ะ
แกคะแกจะไปไหนคะ ยาย่าเราจะไปไหนคะ
อ้อมไหมคะเจ๊ อ้อมไหมเจ๊
อีดอกพากูมาหลงหรือเปล่าคะ ตรงนี้มันตันนะคะตรงนี้มันตัน
เจ๊
ยาย่ามันตันค่ะไม่ใช่สนามบิน
เอา เราก็ มาที่ละวายา
อีนี่สนามบินอยู่นี่เดี๋ยวคุณ mark ให้ใหม่นี่ ฉัน mark ให้ใหม่แล้วอีนี่พาฉันมาอะไรก็ไม่รู้พามาท่าเรือผู้ชายไม่ได้ขึ้นเรือไปเกาหลีนะจ๊ะ
ไหนเจ๊ ไหน
เห็นสีชมพูไหมแกเห็นสีชมพูในแผนที่ป่ะ
ไหนอ่ะไม่เห็นเลย
ไม่เห็นหรอ
อืม
จอดค่ะจอดฉันขับเอง
ค่ะ
จอดเลย
อะไรคะเนี่ยโอ๊ย
อีนี่ดีพาฉันมาท่าเรือทำไมก็ไม่รู้
ขอโทษค่ะ
สนามบินอยู่นี่เดี๋ยวก่อน
ขอโทษค่ะ แล้วแบบนี้เราจะไปทันไหมอะจีเดี๋ยวผู้ชายเจ๊จะหนีก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปค่ะ
โอ้ย อะไรเนี่ย
อีนี่ดิ
อ๋อ
นี่สนามบินคือตรงนี้ค่ะ
อ๋อตรงนี้เหรอคะทางไปสนามบิน
ทางนี้คือทางไปสนามบินนะคะจำไว้นะคะ
อ๋อ ค่ะ โอ้
เอ๊ะเหมือนต้องอ้อมนะคะแป๊บนึง
หลงหรือเปล่าคะเนี่ย
ต้องลงทางอ้อมไม่หลงไม่หลง มันชูนิ้วกลางให้เราน่ะ
เราก็ชูกลับสิคะ
ไม่ดีมั้งคะไม่ดีมั้งคะ
เอ๊ะเดี๋ยวผู้ชายก็ไปก่อนหรอกค่ะเร็วๆสิ
อ๋อจะถึงแล้วถึงแล้วถึงสนามบินแล้วค่ะ อ่ะอ่ะอ๋อยอ๋อย
ว้าย ถึงแล้วเหรอเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เขาจะออกกันเมื่อไหร่อะคะ
เดี๋ยวนะคะยาย่าฉันขอตัวนะขอบคุณมากเลยนะ
เออ โอ้
เดี๋ยวฉันต้องถอดหมวกกันน็อกก่อน
ค่ะโชคดีค่ะเจ๊
ฉันต้องถอดหมวกกันน็อกก่อนเดี๋ยวไม่สวยอายอาย
ฉัน
ขอบคุณมากนะยาย่า
ฉันไปซื้อปลาต้องโกะก่อนนะ
ค่ะไปซื้อปลาท่องโกะตามสบายเลยค่ะซื้อเผื่อด้วยนะเดี๋ยวฉันส่งผู้ชายเสร็จฉันจะไปหา
ค่ะไปซื้อ บ๊ายบายค่ะ
อายอาย
โอเคค่ะ
อ้าวมันเข้าได้ไหมอะโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย อยู่ไหนล่ะคะเนี่ยผู้ชายของฉันอยู่ไหนล่ะคะ โอ๊ย ตายแล้ว เครื่องบินออกไปหรือยังน่ะ ถามผู้ชายคนนั้นดีกว่าพี่คะสายการบินที่จะไปเกาหลีไปหรือยังคะ ฮะอะไรนะคะเครื่องกำลังจะออกแล้วคะเครื่องอยู่ไหนคะเครื่องอยู่ไหนคะ นั่นไง อายวินั่นไงเครื่องบินของเบียร์นะ เบียร์เดี๋ยวฉันมาส่งเธอแล้วค่ะคุณพวกเธอเบียร์ อ๋อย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 ตายแล้วค่ะคุณพวกเธอเครื่องบินเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป เรายังไม่ได้บอกลากันเลยนะคะ อ๋อยอ๋อย ไปซะแล้ว เสียใจนะคะคุณพวกเธอตื่นสายมาบอกลาไม่ทันน่ะ พวกเธอ